ตรงนู้นก็จะเป็นสีเดียวกับพวกมุกทองนะครับ ก็ไว้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะครับ น้ำที่ผมใช้จะเป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็เปิดให้เบาๆหน่อย สวัสดีครับ พบกันในช่อง PN Betta Farm นะครับ วันนี้ ผมก็เติมน้ำ บ่ออนุบาลลูกปลาอายุได้10วัน10กว่าวันนะครับ ก็ เอาพ่อปลาออกไปแล้วนะครับ ก็จะเติมน้ำนะครับ แล้วน้ำแท่นแรกผมก็จะใส่ประมาณครึ่งกระมังฝานะครับ ก็ได้10กว่าวันก็จะ เพิ่มน้ำเต็มกระมังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ล็อกนี้ก็จะเป็น Half Moon นะครับ Half Moon นะครับ อายุ10กว่าวันนะครับ ก็จะเห็นลูกปลานะครับ ปลานะครับอยู่ ก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ น้ำจะค่อนข้างดำนะครับ ก็จะ ปลาชุดนี้ก็จะเพาะน้ำแก่หน่อยนะครับ ก็ดูค่อนข้างจะติดดีนะครับ โซนนี้จะเป็นฮับมูนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นสีเดียวกับพวกมุกทองนะครับ ก็ไว้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ผมใช้จะเป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็เปิดให้เบาๆหน่อยครับ ก็เติมได้เลยนะครับ น้ำไม่มีกลิ่นนะครับ เห็นน้ำแก่ๆแบบนี้คุณภาพ เยี่ยมเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นฮับมูนครับ นี่ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปลาอายุ1เดือนนะครับ เดือนก็จะได้ไซส์ประมาณนี้นะครับ ใกล้จะได้ขึ้น เป็นบากนะครับ ลองเพาะน้ำแก่ดูนะครับ ก็ ถือว่า ได้ผลดีนะครับ ลูกปลาติดค่อนข้างดีนะครับ พ่อปลาก็จะดูแลลูกได้อย่าง น้ำใสนะครับ ธรรมดาครับ พ่อปลาจะขี้ระแวงนะครับ ถ้าน้ำดำๆแบบนี้ พ่อปลาเขาจะเหมือนจะ ไม่ระแวงนะครับ ปลากัดเป็นปลาที่ขี้ระแวงมากนะครับ เลยต้อง ทำให้น้ำค่อนข้างดำใส่ใบหูฟางใส่อะไรนะครับ เพื่อให้เขา ไม่คายเมือกออกมานะครับ คือ อย่างโหลเนี่ยถ้าเรา ไม่ใส่ใบหูฟางเนี่ยน้ำใสเนี่ยครับ ปลาเขาจะคายเมือกออกมาทำให้น้ำขุ่นเร็วนะครับ ก็เราต้องใส่ใบหูฟางเข้มๆเพื่อให้ เขาไม่ระแวงนะครับ เขาเกิดอาการกลัวนะครับ ถ้าน้ำใสๆ ก็ผมก็เลยลองมา เพาะปลาโดยน้ำข้นๆนะครับ น้ำเข้มๆหน่อย ก็ได้ลูกปลาที่เยอะพอสมควรครับ มองจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ไว้จะมา อัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชม บ่ออนุบาลฮาล์ฟมูนนะครับ ก็เติมน้ำ ทักทายพูดคุยกันนะครับ ไว้ครั้งหน้าเราก็จะมา ชมวิธีการต่างๆในการเพาะเลี้ยงปลากัด แล้วก็พูดคุย เรื่องปลากัดกันนะครับ ก็วันนี้ มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ